ว่าไงครับหืม ว่าไงว่าไง หืม หืม อื้อหือ วันนี้ให้ทำอะไร
นะ นะไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันสนาน
โอ้
นึกว่าติดโควิดไปซะแล้ว
เกือบเหมือนกัน อ้าววันนี้เรียกมาให้ทำอะไร
เอาเพื่อคนดูเขาคิดถึงไง
โอ้ย
ก็สวัสดีคุณผู้ชม ทางบ้านทุกท่านนะครับผมนี่วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม
อืม ใช่ใช่
วันนี้อยู่กับเพื่อนฝูงเหมือนเดิม ไม่ได้เจอหน้าเจอตากันสนานนะครับ
ใช่ ประมาณสัก 10 ปี
ไม่ถึงเว้ย
เออเหรอ
<laughs> วันนี้มีงานให้ทำ
มีคอนเทนต์อีกแล้ว
เฮ้ยพอดีอยู่บ้านนั้นเหงา
เหงาแต่เนี่ยกู
ล้างตู้เย็นเป็นไหม
ฮะ
ล้างตู้เย็นได้ไหม
แน่
เอ๊ะ
หาเรื่องหลักอีกแล้วอ้าวไป
มึงรู้ป่ะล้างตู้เย็นเนี่ยแปลว่าอะไรหรือวะ
อะไร
ไอ้นั่นน่ะ
ไปวันเวกับมันสิ
ล้างตู้เย็นเนี่ย ล้างไว้นะ
เป็น
ต้องอาบน้ำก่อนไหม
ไม่
คนละล้างกันใช่ไหม
คนละล้าง
เดี๋ยวไปดูสภาพตู้เย็นกันดีกว่าครับ
ไป โอ้ย
นี่ตัวนี้ ปกติบ้านผมมีตู้เย็น3ตัวมีตู้นี้แล้วก็ ตู้นี้นะแล้วก็ตรงนู้นตู้นึง เดี๋ยวนี้เราจะล้างตู้นี้กัน นี่
มาดูกัน
ไหนเรารีวิวตู้เย็นบ้านเราสิ
โอ้โหตู้เย็นบ้านเราเนี่ยโอ้โหยี่ห้อนี่พานาโซนิกนะไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า
ตู้นี้น่าจะ
ดูดิกี่ปีเดี๋ยวกี่ปีดูดิดูพอสอดิ
โอ้ 6-7 ปีได้แล้วมั่งตู้เนี้ย
โมไม่หกแล้วดูดิ2000อะไรเนี่ย
ดูเบอร์5ดิ
เบอร์ 5 ดูดิดูพอสอเขาดิดูคริสต์ศักราชดิ
เบอร์หายไปแล้วเนี่ย 2007 ปีนี้ปีอะไรวะ
2021แล้ว คนได้จริงๆเลยยี่ห้อนี้เนี่ย
ปีแล้ว
เข้าบ้างนะเข้า
ดูสภาพนะ
ไหนเรามาดูสภาพ one two three
ดี
โอ้
โอ้โห
มหาเปียกทั้งนั้นเลย
อะไรมั่งวะเนี่ย
โอ้ยฝอยทองใช่ไหม
ปล่อยดอกอะไร
เฮ้ยดอกละเรือง
ดอกดาวเรือง
แหมนึกว่าฝอยทอง
ไม่ดอกดาวเรืองนี่อะไรเนี่ย
มะขามเปียก เอาไปแก้มเหล้าเอาไปแก้มเหล้า
มะขาม
นี่แหละแจ๋วเลยแก้มเหล้าตั้ง10 ปี
ไหนข้างบนมีอะไรวะ
นี่ดอกไม้ช่วงนี้
อันนี้ดอกไม้เดี๋ยวจะไป
ใกล้ตรุษจีนแล้ว
ใกล้ตรุษจีนซื้อเตรียมไว้
นี่อะไรเนี่ย
มะขามเปียกนะที่ขยำแล้วอันนี้
อุ้ยคาราเมล คาราเมล นี่อะไรเอ่ยนี่นี่ของกิน
อันนี้เม็ดตาลเชื่อมอะของกินเล่นของกินเล่น
ของโบราณ ของกินโบราณนะเนี่ย
หากินยากครับนี่มาดูใหม่ดิ หลายคนเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้จักเหมือนกันนะครับมันเป็น เขาเรียกว่าเม็ดตาล คือลูกตาลนะข้างในมันจะมีเม็ดใช่ไหม
น่ะแล้วก็
และอันเนี้ยคือในเม็ดมันอ่ะมันจะเขาเรียกว่างอก
งอก
แล้วก็ผ่าออกมานะครับหากินยากอยู่นะ
เอาง่ายๆนะ เม็ดตาลเน่า
เม็ดตาล <laughs> เฮ้ยไม่น่ากินได้ผมกินอยู่เมื่อคืน
เออ
นี่แม่ผมเพิ่งทำเลยเนี่ยแช่ตู้ไว้
นี่เอา ไหนลองสักคำดิ
กินได้นะ หวานเจี๊ยบเลย
เบาหวานกำเริบ
เบาหวานขึ้น <laughs> นี่
อะไรอ่ะ
น้ำจิ้มไก่ตั้งแต่ศาสตร์จีนปีที่แล้ว
ดูครับดู ดิยังไม่ลงเลยอ่ะดูนี่
เคยถ่ายไปอยู่ไอคลิปศาสตร์จีนปีที่แล้วนะน้ำจิ้มยังอยู่เลยจะตรุษจีนใหม่แล้วเนี่ย
อ๋อ เรามาดูด้านฝากันโซดา
โซดา นี่
วันนี้ต้องพร้อมตลอด
ไอโซดาไว้ทำอะไรกินเหล้าปะเนี่ย
เรามีไข่ไก่ นิดหน่อย นี่ไข่ไก่นะเราเป็นไข่ไก่ออร์แกนิก
นี่ไข่ไก่สี่ฟอง ยังมีขี้ติดอยู่เลยสดๆจากตูดเนาะ
เรามีขี้ คน
อันนี้ไข่เป็ดนะ
ไข่เป็ด
ไข่เป็ด
แล้วก็บางคน
อันนี้ไข่นี่ไม่ได้ซื้อเลยนะครับผม อันนี้ไข่เป็ดที่เราเลี้ยงไว้ไก่ก็ไก่ที่เราเลี้ยงเองนะครับผมนี่
ไก่เรามีอารมณ์นะครับเพราะกัญชาวันละฟ่อนครับ
ทำไมครับ ไก่เราขันทุกวันนะมีลมขันนะ
พูดไปเรื่อย ไอโซดา อะไรเนี่ย
อันนี้ เกี๊ยวเน่า
เกี๊ยวเน่า
แผ่นเกี๊ยว
เกี๊ยว เขียวด้วย
ซื้อมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่หมดอายุยังวะ
อ๋อไหนดูดิ
ไหนดูดิข้างบน
หมดเรียบร้อยอ๋อยัง
หมดไปแล้วไหม
มันไม่มีบอกอ่ะ
29 ใช่29 12 21นะหมดไปแล้วปีนี้ 22แล้ว
อ๋อโอ้ฟังแล้ว เก็บไว้ได้ไง
นี่อันนี้พลาดแล้ว
ไม่อะไรอ่ะอ๋อถุงยางแค่เตู้เย็นไม่ใช่
ถูกย้ายที่ไหน
อ๋อผ้าของชำร่วยงานแต่ง
อ๋อขอชำร่วยงานใครวะ
ไม่รู้
ใครแต่ใครได้ใครวะเนี่ย
เป็นชื่อย่อ
ไม่รู้ใครไม่รู้อยู่มา10 ปีแล้วมั้งเนี่ย
นี่มีอะไร
แต่ข้างในมีอะไรอีก
นี่อะไรเนี่ย พริกแกง
นี่แหละ พริกแกง
นี่อะไรเอ่ย
พริกแกงเน่าหรอ
น้ำพริกกะปิ
<laughs> มันพริกพันปีหรอเนี่ย
โอ้ นี่อะไรวะเนี่ย
ไอ้นี่โบฮิมะรู้จักว่า
ยาจี โอ้คือเป็นที่เธอกินกันนะ
โบฮิมะโบฮิมะ เฮ้ยขอไปท้า
อ๋อเหรอ ตรงละโอ้โห อุ้ย
รู้นี่ของในตำนานนี่
น้ำเชื่อมน้ำเชื่อม
ของในตำนาน
น้ำเชื่อมน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมใส่ปิ้งเลย
นี่ อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรไวน์ มังคุดที่หมักเองนะครับผมอันนี้น่าจะปีกว่าแล้ว
ใช่นี่น้ำเชื่อมนะครับต้น
นี่น้ำเชื่อมอันนี้อะไรวะ
โอ้โหกะทิ
กะทิเน่าอะ
หัวกะทิห่างเลยครับ
โอ้
เนี่ยเรามีหมด
โห
เรามาดูโซนล่างกัน
มาดูช่องฟิตนะ นี่สมัยก่อนตู้เย็นใช่ไหมที่มันมีช่องฟิตข้างล่างนี่มันเท่นะ
เฮ้โอ้มาก่อนนะ10
มันไม่มีเลยนะแบบรุ่นใหม่ๆมาปกติช่องฟิตมันจะอยู่ข้างบนนะครับ
ปีก่อน อยู่ข้างบนนี่อยู่ข้างล่าง
นี่ช่องฟิตอยู่ข้างล่าง
ว่าเราไม่มีเขาไม่มีใครซื้อกัน
ใช่ ข้างล่างมีอะไรมั่ง
มีอะไรนี่มีบล็อกน้ำแข็ง บางรุ่นก็ยังมีบางรุ่นก็มันจะไม่มี
มีข้างในมีไหมไม่มีนะไม่ใส่
เลย โน่นนี่
ข้างล่างไง
ก็มีมั่ง
ถุงอะไรวะ
มันแข็งหมดเลย
น้ำแข็งอ๋อมีโซดาก็ต้องมีน้ำแข็งไงเออเตรียมพร้อม
ใช่ นี่ เราทำตุนไว้ตลอด24 ชั่วโมง
อุ้ยน้ำแข็งนั้นเลย
แข็งตรงนั้นไม่มีอะไรช่องฟิต
โอ้โห โอ้โห
วันนี้ก็เห็นแล้วว่ามันเยอะของมันเยอะในตู้เย็น
เดี๋ยวเราดูสภาพรอบๆดิ
ดูเนี่ยดูเนี่ยมันตุนไปหมดเนี่ยของเก่าของเก่าวันนี้เอาออก
นี่โอ้โหเต็มเลย แล้วอะไรกล่องอะไรข้างบน
กล่องอะไรวะเนี่ย ดูสิ
แต่ดูโอ้โหดูฝุ่นข้างบนนี่
พาม ช่วงนี้นำเสนอโดยเตาย่างเลยอ๋อเหรอ
เต่า ไม่ใช่ไม่ใช่ ดูฝุ่นนี่ดูฝุ่นนี่
โอ้โหฝุ่น
อะไรวะ
บานเลย
เห็นไหมเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวข้างหลังนิดนึงเฮ้ยนี่
พี่บี้ยังอยู่เลยเนี่ย
พี่บี้นี่พี่บี้กินมาม่าด้วยเปล่า
โอ้โหจัมโบ้
โอ้โห ดูครับนี่ คือเดี๋ยวนี้ตู้เย็นสมัยใหม่เขาจะแบบอะไรนะ มีระบบ ละลายน้ำแข็งอัตโนมัตินะ
ตู้นี้ไม่มี
นี่ไงเห็นป่ะ
มีไหม
มีช่องละลายน้ำอยู่ไหมแต่กรอบแล้วนะดูแตกหมดแล้ว อันนี้กว่าเดี๋ยวเรามาล้างตู้เย็นดีกว่า
ไป
ล้างตู้เย็นแบบปกตินะไม่ได้ล้างแบบว่า สายเหลืองนะ
เราจะใช้
ไอ้กว่าอันดับแรกเราต้องรื้อของก่อนนะเราจะล้างชั้นบนก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่หรือออกให้หมดถอด
ต้องถอดประตูนะวะ
ไม่ต้อง เอาของออกให้หมดนะครับแล้วก็เอาอันนี้ไปล้างกัน
เออป่ะของออกดีกว่านี่อันนี้เอาอันนี้ออกก่อน
แล้ว ว่า
อุ้ย เราเจอ item ลับเว้ย
โอ้โหซิลิโคน
โอ้โหซิลิโคน
เอาไว้ทำนมโดยเฉพาะ
เอ้ยมันซิลิโคนเอ้ยมันทำนมไม่ได้นี่เขาไว้ทำอะไรให้กระเจียวใหญ่เหรอ
เอานี่ ไป
นี่ครับโคตรมะขาม
เปียก
ไอ้มะขามเปียกเนี่ยตู้เย็นบ้านผมมี3ตู้ใช่ปะมะขามเนี่ยมีทุกตู้ เต็มตู้เย็นหมดเลย ออกมาออกมา
โอ้โหดูน้ำแข็งนี่ ดูน้ำแข็งนี่ น้ำแข็งนั่นเข้าไปดูนั่นอะไรเนี่ย
ไหน โอ้โห ครับนี่สภาพแข็งโป๊กเลยโอ้โห
โอ้โห
คือตู้มันเก่าแล้วไงแล้วไอ้ตู้เนี้ยมันเสียมา 4-5 รอบแล้ว
เดี๋ยว เราเลืออยู่พักใหญ่ทำไมไม่ชักปลั๊ก
เฮ้ยไม่ต้องชักทำไมล้างแล้วก็ใส่ทีละช่องทีละช่องไง
เอาฮะ
นี่ชักมาเลย นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะเอาพวกชั้นพวกนี้ออกมาล้างให้หมดเลยนะครับแล้วก็ค่อยเอามาเช็ดข้างในทีอันนี้ก่อนไหมเอ้ยหรือเอาเอาออกให้หมดเลยดีกว่ามั้ง
ใช่ เอานี่ก่อน แล้วทีเดียว
ทีเดียว
ช่วงนี้สนับสนุนโดย
ไม่มีแต่ แบรนด์ไหนอยากให้เราพูดชื่อก็ติดต่อมาได้นะผม เราพร้อมพูดชื่อตลอดนะครับ
อ๋อนี่มันยกได้ทั้งถาดเลยจำได้อยู่
ระวังไข่แตกจุกนะ
ใคร
ชอบไหมชอบรูปไข่ไหม
เรา
คุณทำไมพูดจาหยาบคายวะ
ไม่ยาก
นี่ <laughs> item ลับอีกแล้วอะไรวะเนี่ยนี่เทียนมันเกิดวะมันเกิดมึงปะเนี่ย
ครับมันไม่เหลือแค่นี้
สงสัยมันละลาย
มันอ่านว่า Happy Birthday
สงสัยมันละลายมีอะไรอีก
โอ้โห
ผ้าเย็นในตำนานนะผม
สมัยก่อนกิตาเจนะ
ไว้ก่อนไปตามงานโต๊ะจีนเขาจะมีแจกครับ
ใช่เดี๋ยวนี้มีไหมไม่ค่อยมีนะ
หมดอายุยังวะดูไหนวะเนี่ย ผมว่าน่าจะ10 กว่าปีแล้วมั้งอันเนี้ย โยนไป อะไรเนี่ย
นี่อะไรอ่ะวาซาบิ
โอ้วาซาบิก็มีไหม
มีทุกอย่างจริงๆวันนี้
นี่ <laughs> ยาหยอดตา
โอ้โหมีครบ
ไปเดี๋ยวเราถอดอุปกรณ์ไปล้างกันดีกว่าครับ
อ่ะไป
นี่อันดับแรกแล้วก็หรือชั้นชักมาเลย โอ้ยมันติด
เอาค้อนมา
ติดน้ำแข็ง ไอ้อันนี้ก็ติดนี่เออดิ
มันต้องยก
ออกไหม มันจะออกไหม มีดแงะน้ำแข็งมันติดน้ำแข็งนี้ไหมนี่ฮะได้ไหมมันจะออกใช่ไหม
อืม เรียบร้อย
เฮ้ยเราก็ต้องแกะน้ำแข็งตรงนั้นออกด้วยนะเว้ยเดี๋ยวก่อนผมเอาไปเอามีดมาขูดน้ำแข็งกันดีกว่า นี่แล้วก็รื้อชั้นประตูออก ถอดได้วะได้ดิ
ไอ้นี่มันถอดไงอ่ะ
อันนั้นชักขึ้นดึงขึ้นเลยก็ออกปะ <laughs> มึงดึงอย่างนั้นมันจะไปออกไงวะไม่ต้องดึงไอ้นี่ดิอันนี้
อ่ะออกแล้ว
ชักถอยหลังเหรอวะ
เรียบร้อยอ๋อ
ด้านล่าง น่ะ โอ้ยนี่มันคุณมือโปรแห่งการล้างตู้เย็นจริงๆ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะมาแกะน้ำแข็งตรงนี้ออกนะครับผม เนี่ยออกแล้วเนี่ย เห็นไหม เอามีดทีแรกออกหมดเลยเห็นไหมไม่ต้องไปแงะเสียเวลาเดี๋ยวเราไปล้างไอ้ชั้นนั้นก่อนดีกว่า
นะ โอ้ อ่ะไป
เอาละครับนี่แล้วก็ทำการรื้อชิ้นส่วนตู้เย็นมาแล้วนะนี่
อืม
ไอ้หน้ามืดชิบหายเลย
ฮะ
หน้ามืดชิบหายตรงนี้
โอ้มุมกล้องไม่ดี
อันนี้ส่วนไหนข้างประตูใช่ไหม
ข้างประตูข้างประตู
เดี๋ยวก็เปิดน้ำล้างกันดีกว่าเนี่ยฮะ
อ่า
เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้เดี๋ยวผมไปช่วยล้าง นี่
อ้าวเปิดน้ำด้วยตั้งแล้ว ให้เหลือ
ให้เลอะให้เลอะ
ให้เหลือ
นี่แหละครับแล้วก็ทำการล้างชิ้นส่วนมาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็นี่ครับเดี๋ยวเราจะล้าง ภายในตู้เย็นด้วยนะครับผมภายในตู้เย็นมันก็สกปรกกันดูสภาพ
หน่อย
ผมว่าไม่นิดหน่อยนะ <laughs> เฮ้ยถ้าเราเปลี่ยนไฟในตู้เย็นเป็นไฟเทคมึงว่าผักกับหมูที่เราแช่จะสดขึ้นเปล่าวะ
โอ้โห
<laughs>
สุดยอด สะอาดเอี่ยมอ่อง
ผมว่าใช้ได้นะ
ใช่
นี่ดูข้างในก่อนนี่ มันก็ขาวสะอาดอยู่นะฮะ
ขาวนวล
สะอาดอยู่นะ ผิดกับตอนแรกเลย เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวไปเอาชั้นที่เราล้างมาใส่กันนะเช็ดก่อนชั้นมันยังไม่แห้งนะ
ใช้มันยังไม่แห้งก็ยังมีน้ำมีเนื้อ
ก็เดี๋ยวเช็ดให้เปียกเอ้ยเช็ดเปียกทุยเช็ดให้แห้งดิ
เฮ้ยทำไมให้เปียก
เช็ดให้แห้ง อันนี้ระหว่างรอนัดเช็ด เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากัน
อู้ อู้ อู้
ดูท่าเช็ดท่าเช็ดนะ
เอ๊ะ
ยาวขนาดนั้นเลยเลย
ยังก็ต้องอยู่ต้องกินกันแล้ว
ไปเดี๋ยวไปให้อาหารปลากันดีกว่า นี่ปลาน้อย ปลาน้อยในตู้น้ำใส นะรอกินแล้ว นี่ตู้ปลานี่ผมก็ถ่ายน้ำใหม่นะตอนก่อนน้ำเขียวอีเลยตอนแรกจะถ่ายคลิปไว้ก็ไม่ได้ถ่ายครับมันยุ่งๆไงเสร็จยังวะ
เสร็จแล้วอ้าว
ได้ใส่เลย
ปึ๊บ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 
ใส่เลยใส่เลย
ยวงทองใส่มาเลยอ่ะ
เอ้ยไกลไปนะเลย
ไอ้นี่อยู่ไหนอ่ะ
เอ้ยชั้นไหนวะข้างๆหรอข้างล่างข้างหน้าข้างบน
หมอเรียนมา
ใส่ให้ดีนะไข่ร่วงแตกเลยนะ
หมอเรียนมา อ้าวชิ้นที่สองตามมา อ้าวโอ้อ้าวอ้าว
อ้าวอ้าว <laughs>
อ้าวมา
เรียบร้อย อันนี้ที่ไหนวะชั้นกลาง
นี่ชิ้นกลางครับ
เอ
เอาชิ้นที่สี่มา ชิ้นที่ห้า
ทีนี้น่าจะใส่ยากกว่าวะ
เสร็จไปหนึ่ง
อะไรวะนี่กองมะขามเปียกนี่
มาขามปี
หมดแล้วนะ
หมดเลยครับ
หมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วก็
ไอ้พวกนี้ก็เดี๋ยวที่เราจะเอาไปทิ้งนะครับผมว่ามันเสียแล้วนะ นี่ เป็นไง ก็รกเหมือนเดิม
ลกเหมือนเดิม
แค่สะอาดขึ้น เหงื่อท่วมเลย ร้อน
โอ้ไม่เย็นเลย
เย็นไหม แสดงว่าตู้ไม่เย็นนี่หว่า แต่ว่าเป็นตู้ร้อน
เราเปิดตู้ทิ้งไว้ดิ
ไปปิดเลย เราล้างแค่ชั้นเดียวพอ
ตึมจะไล่เกียด
จะล้างปล่อยแล้วขี้เกียจแล้ว ดูเหงื่อท่วมเลย เดี๋ยวเรา ทำการขอตังค์แม่เลย บอกแม่นี่อยู่นี่ว่าไงหนูเด็กดีล้างตู้เย็นให้นี่ขอตังค์1,000
เดี๋ยว
โอ้ยอะไรเนี่ย ก็เอาละครับก็สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีแล้วครับมาถ่ายคลิปให้หายคิดถึงกันนะครับผม ไม่รู้ใครคิดถึงนะแต่ผมก็อยากถ่ายคิดถึงน้องไม่เจอนานหลายวันแล้วจะเดือนแล้ว
หลายวันแล้วจะเดือนแล้วตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกรา
จะปีใหม่แล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปออกไปหาอะไรกินกันข้างนอกครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม
สบายดีพี่น้องเฮ้อ
เจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ
นะครับปื๊ด